สวัสดีครับผมครูไก่นะครับ วันนี้ผมจะมาทำ challenge นะครับผมกระโดดเชือกแบบ double under นะครับผม 100 ครั้ง มาดูกันว่าผมจะทำได้ถึง 100 ครั้งหรือเปล่านะ ซึ่งยังไม่เคยทำมาก่อนนะครับผมสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 49 ครั้ง 50 ครั้งแค่นั้นเองนะครับผมคราวนี้เราก็ challenge ให้เท่าตัวไปเลยเนาะโอเค ไปดูกันเลยครับผม 73 ครั้ง ต่อ เหนื่อยมาก 100 ครั้ง โอ้โห ไม่จบภายในเซตเดียว โอ้โห โอเคครับผม ก็ ถือว่าเป็นการ challenge ร่างกายอีกขั้นหนึ่งของตัวเองแล้วนะครับผมก็ 100 ครั้งไม่สามารถจบได้ภายในเซตเดียว โหเหนื่อย ความรู้สึกนะครับ เมื่อยท่อนแขนมาก คือตัวเนี้ย มันมีเหล็กถ่วงข้างในใช่ไหมผมถอดเหล็กออกก่อน เนาะเพราะว่ารู้ได้เลยว่าถ้าเอาใส่เหล็กไปเนี่ย แขนจะล้ามากๆนะครับผม โอเคครับผมถ้าเกิดเพื่อนๆ กระโดดเชือกแบบ double under ได้แล้วแล้วก็ยังไม่เคย challenge ก็ลอง challenge ตามนี้ดูได้นะครับผมก็ เริ่มที่ 10 ครั้งต่อเนื่อง 20 ครั้งต่อเนื่องหรือ 50 ครั้งต่อเนื่องหรือ 100 ครั้งต่อเนื่องได้เลยนะครับผมก็ถ้าเกิดกระโดดได้ขนาดไหนแล้วก็คอมเมนต์มาคุยกันนะครับผม โอเคครับผมสำหรับคลิปการ double under 100 ครั้งก็จบเรียบร้อยแล้ว จบไหมจบแล้วกัน ถึงมันจะได้ 2 รอบ ในการกระโดด double under แต่ก็ดีใจนะครับผมที่ทำได้เนาะ โอเคถ้าเกิดใครชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์นะครับฝากกดแชร์ฝากกด subscribe ผมด้วยที่สำคัญเลยอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไปหลังจากนี้นะครับผมสำหรับวันนี้ ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย